ตัวใหญ่
อืมอืม
ตัวใหญ่
อ่าเสร็จแล้วเนี่ย
คิดทิ้งเลยจะได้ไม่งง
อ่า
ผมว่าเหมือนเขาให้ทำเป็นนี้เลย
นะ
มันแบบว่าขั้นตอนอะเนี่ย แต่ว่าก็จะไม่ทำเป็นขั้นตอนเพราะว่าเขียนเยอะก่อน
อืม
เราเขาบอกเรื่องนี้กับถึงบอกเลยไหมครับ
อ่ามาเลยลูกมามา
โอ้ยหนูเสร็จทำทำให้เสร็จก่อนลูก
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเจ้าชายสิทธัตถะ
อืม
สมรสกับใครลูก สมสมรสกับใคร
ป๊าป๊า
ครับอภิเษกเจ้าชายสิทธัตถะถูกไหม
ทอด
แล้วพระองค์ทรงสมรสกับใคร มีพระนาง ยโสธรา กับราหุลราหุลนี่เป็นเด็กใช่ไหมลูก
เจ๊แล้ว
ใช่ไหม แล้วพระนางยโสธราเนี่ยเป็นผู้หญิงถูกปะ
ไปแล้ว
เออแล้ว
อันนี้อันนี้อันนี้จะอันอัน อันนี้นะนน
เออแน่นอนนะ
ใช่แล้ว
โอเคโอเค
ใช่ไหม
ใช่ผมว่าถูกแล้ว
เขียนเร็วจะได้เสร็จเดี๋ยวแม่จะไปอาบน้ำแล้วมันเหนียว
เขียนตรงไหนอ่ะ
นี่ไงพระนางอะไรเนี่ย พระนางยโสธรา
แล้ว
เนี่ยเสร็จแล้ว
แล้วก็ นี่ไงอันสุดท้ายแล้ว
อืม
เขียนไว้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  เสร็จแล้ว
อืมเนี่ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วอันนี้อันนี้คืออะไรเขาให้เขียนทำถึงไหนลูก นักเรียนลำดับเหตุการณ์ พระพุทธไตรบัติโดยนำอักษร นำหน้าข้อความที่กำหนดไว้ โอ้ยเริ่มจากอะไรอ่ะ ประสูติ โอ้นี่ยาก
อยากเลย
ยากเลย
ไม่ยากลูกต้องทำสอบทุกอย่างง่ายได้ไงตุน
อ่า
ไม่ยากแน่เลยกลายเป็นเด็ก
เออ
ประสูติเสร็จแล้วเนี่ยพอประสูติปุ๊บ ประสูติเสร็จแล้วเนี่ยอภิเษกสมรสบำเพ็ญทุกกิริยาทอดพระเนตร เห็นเทวทูต ลาหุลประสูติมารดาพระมารดาสวรรคต ทรงบำเพ็ญเพียรทางจิต โอ้พราหมณ์ทั้งสี่ทำลายลักษณะ เสด็จออกผนวด
หิวน้ำอ่ะ
ได้เลย